สถานีต่อไป ห้าแยกลาดพร้าว ขึ้นชานชาลากับขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention, please mind the
โอ้ก่อนไหนโอได้เรื่องที่แล้ว เราจะซื้อร้านไหน
เห็นอันไหนก็ซื้อ
ก็ซื้อร้านที่เราเป็นร้านตอนนั้นเนี่ย แล้วร้านร้านไหนวะ เฮ้ยมันนานจะพุ่งไหม ซื้อร้านไหน โฟโต้เนี่ยเหรอ
ร้านนี้ปะวะที่เราเนี่ยใช่ปะ
ตอนนี้แหละใช่
ไปดิปะ
ไปดิปะ
ไปดิ
ใช่จ้าสี่สามศูนย์
แล้วเขามาฝนตกแล้วเนี่ยเรายังไม่
นี่ ดึง ได้มาแล้วแล้วใครใส่ให้
ใช่ไหม
โอ้โห my god แล้วใส่ที่ไหน แล้วแล้วเราถ่ายอันไหนก่อน จะเอาขาวดำหรือจะเอาสีก่อน
เอาอะไรดีวะ <laughs> คิดว่าไหนดีวะ
ขาวดำไหม ขาวดำไง เราเราจะใส่ตรงไหนก่อนดีครับ
มาไงที่เดิม
ที่เดิมเหรอ
หรือจะนั่งใส่
นั่งนั่ง ไม่เอา ทางบนดีกว่า
ไม่แบบว่านั่งนั่งใน บี ที เอส อะ
ไม่เอามันโคงเคงเกินไปไปไปหาที่ใส่ฟิล์มก่อน เนี่ยเราได้เราได้ที่นั่งใส่ฟิล์มแล้ว มา นี่ซื้อฟิล์มมาแล้วก็ต้องใส่ฟิล์ม เราตัวไหนก่อนตัวนี้ก่อนใช่ไหม
อันนี้แหละ
นี่ขาวดำ
ขาวดำแล้วถ่ายในข้างในมันจะได้เหรอ
ถ่ายได้ต้องสี่ร้อยโซ นี่สองร้อย
ก็ได้
ขาวดำนะ ถ้าต้องเปิดมาก่อนนะครับแล้วก็ นี่ แล้วก็ดึงนี้ขึ้นมา ดึงขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ด้านนี้ติดไว้อย่างนี้เลย ใช่แล้วก็กดลงมาอย่างนี้ถูกต้อง เสร็จแล้วก็ดึงมาเรื่อยๆ มันจะมีร่องอยู่เห็นปะ เห็นมีร่องนี้เธอดู เราก็แค่
ตรงไหน
นี่ร่องนี้ไงเห็นปะ
อ่า
เออเราแค่เอาเอาปลายเนี่ยจิ้มเข้าไปไหนวะจิ้มไม่โดนสักที จิ้มเข้าไปแบบนี้แล้วก็หมุนดูว่ามันตึงไหม แล้วก็เล็งเล็งให้มันตรง เดี๋ยวก็ดึงดึงให้มันตึงให้มันไปเรื่อยๆไอ้หนามเตยมันอยู่ตรงไหนวะ นี่มันไปได้ไหม เปิดปุ๊บก็ปิด เสร็จแล้วก็ยิงทิ้งทั้งสองลูกก็ได้ จนนั้นมันถึงถึงเลขหนึ่งเนี่ยเนี่ยยิงไปเรื่อย ยิงไปเรื่อย ยิงไปเรื่อย แต่ละพร้อมถ่าย รูปแรกเลยเนี่ย โอเค เสร็จแล้วจะใส่ฟิล์มเอาไป ไปเราไปไหนต่อนะต้องรอฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่
เก็บของสิครับ คนเยอะจังอะ แล้วนั่งอีกกี่สถานีนะ
เยอะ
สี่สิบเลยมาแล้ว ถึงแล้วตอนนี้ผิดแผนไปหน่อยเนื่องจากอะไร
เธอนั่นแหละเธอนั่นแหละ
เราเข้า
คำนวณยังไง
เราเข้างานกี่โมงนะ
เจ็ดห้าห้าสิบเจ็ดห้าห้า
หกโมงใช่ไหม ตอนนี้กี่โมงเพื่อไปหน่อยไงใช่ไหมเขาเพื่อไปหน่อย เขาขับซิ่งหรือเปล่าตอนนี้สี่โมงห้าสิบเอ็ดชั่วโมงเดียวเองเราก็เดินดูเดินหาอะไรกินก่อนก็ได้ไงเนาะ
หน่อย ไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะไม่มีอะไรกิน ปะ เราไป เอ่อรอหน้างานกันดีกว่าตอนนี้กำลังเดินลงไปสู่ข้างล่างนะมองตรงนี้เห็นเปล่าอ่ะ ไม่เห็นต้องเดินไปตรงนู้นนะ
บัตรอะ
นี่นะ นี่คือรออยู่ตรง บี ที เอส เราก็เห็นได้ตรงนี้ เดี๋ยวเรามายืนรอหน้าร้านก่อน เพราะว่าคนเยอะมากข้างในเข้าข้างในปะ
ไปเด็ก
ไปดิปะเข้าข้างในกัน
เธอเปิดเลยนะเราตาม
let's go คือรูปนี้เขาซื้อได้ใช่ไหมเราอยากได้รูปนี้เราก็สามารถซื้อได้กลับบ้านได้ใช่ปะ คือนี่คืออะไรอ่ะ นี่ ถ้าซื้อแล้วคือเขาจะมีติดอย่างนี้ใช่ไหม อ๋อแต่ว่ารูปนี้รูปนี้ยังรูปนี้ยังไม่มีคนเป็นเจ้าของ ยังไม่ติดเลย อุ้ย อุ้ย เฮ้ยรูปนี้มีรอยปั๊มด้วยอ่ะ <laughs> เนี่ยตัวนี้น่ารักอ่ะตัวตัวแกะ เนี่ย น้องน่ารักอันนี้คืออันนี้คืออะไรปลาทูเหรอ นี่ไงนี่ไง นี่มันเขียนว่า ทูแมน ก็ปลาก็ปลาทูไง ปลาทูแต่เป็นคนน่ารักเลยเหรอ ที่เก่าเวลาเดิมครับสืบเนื่องจากเมื่อวานเธอได้ซื้อไปกี่รูปนะ
สอง
สองรูปวันนี้
อยากได้อีก
หมดแล้ววันนี้เลยก็ต้องมาพาน้องกลับบ้านแล้วเราจะแบกกันยังไง
<laughs> นี่ไงว่า
ผมไปแค่นี้ไปนี่ก็นั่งรอเวลาก่อน น้องยังอยู่เลย
เป็น
นี่คือร้านห่อเองใช่ไหม พาน้องกลับมา คุ้มข้างหน้ากิน เรียบร้อยแล้วได้น้องกลับบ้านแล้วเย่ ไปเจอกัน ตรงนี้ที่เราเจอโป๊ยเซียนใช่ไหม ตัดภาพไปที่โป๊ยเซียน ไม่ทันเลย อายุอายุ เจออายุด้วย ไปครับ วันนี้
ถังแตก
ทั้งแต่จะไปหาหมูกระทะกินการหิวมากๆเลย รถไฟมาแล้วเธอปะ เราขึ้นโป๊ยเซียนเหรอ เอาสีอะไร เราขึ้นโป๊ยเซียน Let's go let's go
สถานีต่อไป สนามเป้า Next station สนามเป้า
ไป นี่เลย ถึงแล้วเป็นไงบ้าง
รถราง
ถึงได้จอดรถแล้วนู่น เสร็จแล้วเราจะไปกินหมูกระทะกันต่อหิวเพราะหิวมากแล้วเจอกันที่ร้านหมูกระทะ Let's go ถึงแล้วย่างเนยไปกินย่างเนยกันฟ้าขึ้นไหมเนี่ย อ่านุดนุดหน้าหนา โอเค ไป ไป กินย่างเนยกันดีกว่า ขอ ว้าน่ากินจัง ไอ้แกเนี่ย ว้าว หม้อนี้มีอะไรเนี่ย หม้อนี้โคตรเกลือเลย
มี มีผัก
หม้อนี้ผักหม้อนี้เนื้อ อิ่มนะครับ อิ่มยัง กินหมดแก้วไปจ่ายตังค์กัน เย้กินเสร็จแล้วอิ่มไหม
จุกว่ะ
อิ่มปะ
จุก
อันนี้ก็เป็น vlog ทั้งหมดของวันนี้นะครับผมต่อไปเจอกันคลิปหน้า vlog หน้าแล้วจะไปไหนอย่าลืมติดตามได้ที่ช่อง
ยศ ตอนไหนใจ
<laughs> บ๊ายบาย